รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุมเพื่อให้เท่าทัน ในมองจีนมุมใหม่ โดยโสภิตหวังวิวัฒนา และกูรูผู้รอบรู้เรื่องจีน ริน วุ่นกลิ่นหอม นายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทย
กระทรวงการต่างประเทศควรจะมีหน่วยงานหรือหารือเรื่องนี้ในเชิงการทูตครับขอความร่วมมือครับไปยังหน่วยงานของรัฐบาลจีนก่อนว่าคุณช่วยควบคุมสื่อพวกนี้ก่อนได้ไหมระหว่างนี้เรามาทำแผนด้วยกันว่าทำยังไงให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ส่งเสริมได้เหมือนเดิมเพราะว่าเขาจะมีคณะกรรมการสื่อสิ่งพิมพ์ที่มันตัวย่อว่า เอ็น พี พี เอ ครับ อีกอันนึงก็จะมีสำนักงานกรรมการบริหารกิจการวิทยุโทรทัศน์ที่เรียกว่า เอ็น อาร์ ที ยู สองหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่สามารถกำกับดูแลสื่อในทั้งออนไลน์แล้วก็สื่อออฟไลน์ที่พูดถึงประเทศไทยในแง่ลบพูดถึงไทยในแง่ที่ว่านักการเมืองมีอิทธิพลหรือว่ามีการค้ามนุษย์การหลอกไปทำงานแบบกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ครับตรงนี้ครับถ้ามันลด feed ของสื่อพวกนี้ออกได้ก่อนนะครับโทสะมันจะลดลงครับ
สวัสดีค่ะ ในตอนนี้หนึ่งในปัญหาใหญ่ซึ่งเป็นโจทย์ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในไทยต้องเร่งจัดการก็คือทำอย่างไรจึงจะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของไทยในสายตาของคนจีนและนักท่องเที่ยวจีนได้ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนที่หายไปเป็นจำนวนมากนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาในจังหวะสำคัญสำคัญของเขาซึ่งเป็นเทศกาลยาวที่ก็จะไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนสงกรานต์เนี่ยนะคะมันผ่านมาแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถจะดึงความนิยมกลับมาได้เหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมามีหลายปัจจัยค่ะนอกเหนือจากที่ทางฝั่งจีนเขากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศและส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มมากขึ้นหรือว่าจะมีประเทศคู่แข่งจากในอาเซียนหลายชาติที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็ทำให้จำนวนของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไหลไปในตัวเลือกอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นด้วย แต่โจทย์ใหญ่และหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของความไม่เชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยเรารู้กันอยู่นะคะว่ามีข่าวพื้นฐานที่คนจีนส่วนใหญ่รับรู้กันอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่องค่าโดยสารแพงเรื่องของการโดนโกงราคาสินค้าเป็นการซื้อขายไม่ตรงไปตรงมาแต่ว่าคนจีนจำนวนมากก็ยังชื่นชอบอัธยาศัยคนไทยยังชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยวไทยแล้วก็โดยเฉพาะอาหารการกินก็ยังมากลบๆกันได้ ตอนหลังที่หนักข้อขึ้นคือเรื่องของความไม่ปลอดภัยทั้งในแง่การค้ามนุษย์อาชญากรรมข้ามชาติที่มีไทยเป็นพื้นที่ทางผ่านการลักพาตัวคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งแม้ว่าผู้กระทำจะเป็นแก๊งจีนด้วยกันเองเนี่ยแต่ไทยมีบริบทเข้าไปเกี่ยวด้วยเนี่ยก็เลยเป็นปัญหาที่ถูกซ้ำเติมและตอนนี้เรื่องของการค้ามนุษย์ถูกหลอกลวงมาเพื่อเอาอวัยวะบางส่วนไปเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะมันมีอยู่แล้วแต่กระแสมันยังไม่ดังมากพอเป็นปัจจัยซ้ำเติมทำให้สถานการณ์เรื่องความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่เคยดีในอดีตของไทยเนี่ยถูกสั่นคลอนในสายตาของคนจีนจำนวนไม่น้อย โหมกระพือด้วยสื่อจีนมีการทำคลิปการเตือนต้องให้เฝ้าระวังเวลาจะเดินทางมาเมืองไทยบางประเทศอื่นๆก็มีคลิปเตือนทำนองนี้แบบเดียวกันโจทย์ใหญ่คือไทยปลอดภัยจริงไหมสำหรับนักท่องเที่ยวจีนและทำอย่างไรเราจะกู้วิกฤตกลับมาได้วันนี้คุณตฤณ วุ่นกลิ่นหอมนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยหรือคุณตั้มนะคะและเป็นกรรมการการค้าข้ามแดนจีนด้วยเนี่ยจะคุยกัน
สวัสดีครับคุณโสภิตสวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านครับ
ตอนนี้ข่าวลือข่าวปล่อยเยอะมากจริงๆแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียของจีนกระจายกันอย่างกว้างขวางนอกเหนือจากปัญหาที่ดิฉันบอกตอนต้นแล้วเนี่ยหัวใจใหญ่ก็คือว่าเขาไม่มั่นใจเลยว่าถ้ามาเมืองไทยแล้วจะปลอดภัยไหมมันหนักหนาขนาดไหนฮะกับข่าวที่ปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียจีนและส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการจะชวนมาไทยด้วยค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยรวมถึงประเทศในตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพม่าแคนโบเดียแล้วก็ลาวรวมเวียดนามเนี่ยครับไปจนถึงมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับเป็นประเทศที่คนจีนน่ะนิยมมาเที่ยวบ่อยอยู่แล้วแต่ว่า traffic ที่มาประเทศไทยอ่ะจะสูงมากกว่าปกติถ้าเทียบกับประเทศอื่นเพราะปัจจัยสองเรื่องครับปัจจัยเรื่องแรกก็คือว่าเรามีสำนักงาน partner ของบริษัทเครือจีนนะครับเยอะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเรามี ทริป ดอท คอม ที่เป็นของเครือคนจีนเองเนี่ยครับมาอยู่มันเลยทำให้มีโปรโมชั่นพวกค่าโรงแรมอะไรเงี้ยถูกลง แล้วก็เขามี partner กับสายการบินในประเทศเราครับไม่ว่าจะเป็นไทยแอร์เอเชียหรือว่าสายการบินเครือของสายการบินไทยหรือว่าสายการบินจีนที่มาใช้บริการประจำครับต้นทุนเรื่องของโลจิสติกที่เป็นค่าขนส่งค่าโดยสารเนี่ยไม่ได้แพงมากถ้าจากจีนมาไทยนะผมมีโอกาสได้จองตั๋วก่อนโควิดอะครับราคาผ่านแอป Alipay ครับเป็นสายการบินแอร์เอเชียราคาตอนที่ดูจากเว็บไซต์ไทยครับวิ่งครั้งเดียวนะครับประมาณ สองพันสี่ร้อย แต่ถ้าจองผ่านในแอปอะครับของคนจีนนะครับผมได้ราคาเก้าสิบเก้าหยวนแบบไม่มีน้ำหนักนะครับกระเป๋าขึ้นเครื่องได้เจ็ดกิโลแต่ไม่มีกระเป๋าโหลดซึ่งราคาเนี้ยปกติแล้วอะคนไทยไม่เห็นคนจีนจะเห็นเขาก็เลยมาง่ายครับ
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มีเงินหรอกมาเที่ยวมากแต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะฉันอยากพาปู่ย่าตายายฉันอะขึ้นเครื่องบินประเทศไทยก็เลยเป็นประเทศต้นทางแต่ว่าขึ้นเครื่องบินปุ๊บถ้ามาทัวร์ถูกอะครับเขาจะบังคับเข้าร้านก็คือลงร้านช็อปแล้วร้านพวกนี้จะเอารายได้จากค่าขายของเนี่ยครับมาคืนกับให้ไกด์แล้วไกด์ที่นำทัวร์หรือบริษัทที่เขาเรียกว่าบริษัทแลนนะครับในการจัดทัวร์ก็จะเอาเงินกำไรจากการที่คนมาซื้อของเล็กน้อยๆพวกนี้กลับเข้ากำไรบริษัทเพื่อมา absorb ลดต้นทุนที่ตัวเองแบก cost อยู่แบบเดียวกันครับถ้าคนไทยไปเที่ยวเมืองจีนแพ็กเกจสมมุติว่า หมื่นสองพัน หมื่นห้าพัน เนี่ยครับให้รู้ไว้เลยว่าราคาเนี้ยส่วนมากได้ลงร้านทัวร์ก็คือเขาจะพาเราไปนั่งฟังสินค้าในช็อปช็อปหนึ่งครับแล้วก็วนเดินไปเดินมาประมาณชั่วโมงครับถึงจะปล่อยเราออกถ้าเขาเห็นว่าเราไม่ซื้อครับเขาจะมาขายเราต่อครับบนรถบัส
อันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เชื่อมโยงถึงในอดีตเคยมีข่าวเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญ
เนี่ยครับเขาเลยเรียกว่าเป็นที่มาของทัวร์ศูนย์เหรียญครับเพราะว่ากลุ่มคนจีนเนี่ยครับที่มาไทยทะลักบ่อยๆเนี่ยสมมุติถ้าเราทัวร์เฉลี่ยนะครับในคณะสมมติมีห้าคนมาเป็น family ครับมันจะมีคนที่จ่ายอยู่คนเดียวที่เหลือนี่ก็คือพาผู้สูงอายุกับเด็กมาเที่ยวให้เห็นว่าครั้งหนึ่งขึ้นเครื่องมาต่างประเทศเป็นยังไง Destination อ่ะทำไมเลือกไทย เพราะว่าไทยอะครับมีความทันสมัยสะดวกกับผู้โดยสารหรือผู้เดินทางที่เป็นผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ถ้าเราไปเที่ยวเมียนมาลาวเนี่ยแคนเบเดียโซนหนึ่งกับโซนหนึ่งครับต้องเรียกแท็กซี่ไปห้าคนมันนั่งไม่ได้ ไม่มีพวกวีลแชร์ครับเพราะว่าเวลาทัวร์เขาพาไปลงอ่ะไปลงตามจุดต่างๆเขาจะให้เวลาเราเหมือนกับใช้เวลากับจุดนั้นๆนะครับหนึ่งชั่วโมงบ้างครึ่งชั่วโมงบ้าง ถ้าสมมติเราไปกับคนแก่ปุ๊บแบกขึ้นหลังก็ไม่สะดวกแต่ถ้ามาเดินในไทยครับเขาพามา drop มันก็จะมีวีลแชร์มีบันไดเลื่อน มีทางเชื่อมรถไฟฟ้าตกกลางคืนปุ๊บทัวร์พาเข้าโรงแรมเสร็จปุ๊บอยากมาเดินเที่ยวต่อไปรถไฟฟ้าได้
เมื่อกี้ประเด็นแรกคือมีสำนักงาน partner เรื่องการเดินทางมาอยู่ที่ไทยเยอะ ก็เลยทำให้ได้ต้นทุนราคาค่าเดินทางถูกหน่อย ปัจจัยที่สองที่คนจีนนิยมมาคืออะไรคะ
ครับ ก็คือ partner ที่กับสายการบินนะครับ เพราะว่าบินไม่ไกล เขาเรียกว่า low emission ก็คือไม่ได้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากครับ แต่ถ้าลึกไปถึงมาเลสิงคโปร์ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งซึ่งมันจะเพิ่มมาเยอะขึ้นครับ จะแต่หลักพันนะครับ มันจะไม่ใช่แบบ under ร้อยหยวนนะครับ
อืม
หรือ under หนึ่งพันหยวน มันจะเกินนั้นมานิดนึงครับ
อ่า
ที่สำคัญก็คือพอเขามาตั๋วถูกแพ็กเกจถูกครับ เขาเลยบังคับลงร้านที่คนจีนมาสร้าง ซึ่งคนจีนมาสร้างเราก็เลยเรียกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเพราะว่าพวกนี้มาคือมาแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อของ ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ชอบนะ คนจีนที่มาลงทุนเปิดร้านก็ไม่ชอบ แต่อย่างน้อยเอารถบัสมาลงอ่ะ มันก็จะได้รู้สึกมี traffic คนไทยเดินผ่านมาก็เอ๊ะทำไมร้านนี้คนจีนมาเยอะจัง
อืม
ขอเดินเข้าไปดูในร้านหน่อย ดูเสร็จปุ๊บ อุ๊ย ขนมนี้อร่อย ขนมนี้อร่อย ไทยเนี่ยที่เข้าไปบางครั้งครับ ซื้อมากกว่าคนจีนนี่ครับ ก็ก็เลยกลายเป็นร้านที่เขาเรียกว่าร้านซาวเขาหรือร้านที่แบบว่าขายของแบบขายของชำอะครับ แต่ว่าผมชอบเรียกว่าจงกัวชาวซื่อนะครับ ก็คือเป็นร้านสะดวกซื้อของคนจีนที่มีพวกขนมขนมอะไรพวกนี้อยู่
ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของตัวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าข่าวลือและข่าวจริงนะในความไม่ปลอดภัยของคนจีนที่เดินทางมาเมืองไทยเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหนในโซเชียลมีเดียจีนเนี่ยคุณตรินยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆมันมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก่อนครับ ชื่อว่า No More Bets ครับ ซึ่งออกฉายตอนปี สองพันยี่สิบสามอะครับ ที่จีนเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์สมมุตินะครับ แต่เป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้บอกว่าประเทศไหน เป็นนักแสดงครับ เล่นเป็นนักศึกษาที่มาเรียนจบใหม่แล้วก็มาทำงานในประเทศตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยครับ ชื่อคุณลีครับ ว่าเงินเดือนสูงนะ ถ้ามาสมัครงานเจอโฆษณาอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บลงเครื่องเนี่ยฉากครับเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิ จากนั้นก็ขึ้นรถแล้วครับ แก๊งอาชญากรรมก็พาไปหลอกลวงครับ ไปเป็นล่าม แล้วก็โทรคุยกับเหยื่อที่เป็นคนจีนในประเทศเอเชียเรานี่นะครับ แล้วก็มีทั้งเว็บพนันออนไลน์แล้วก็หาคู่ครับ บังคับให้ทำงานอยู่ในห้องมืดนะครับ อยู่อย่างนั้นนะครับ คล้ายๆกับที่เราเห็นข่าวว่ามีตำรวจไทยพยายามไปช่วยคนที่ถูกจับไปเป็นแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ มันก็จะมีคนที่ตั้งใจไปกับบางคนที่ถูกบังคับหรือหลอกไปครับ บางคนที่ถูกหลอกไปก็พยายามหาทางติดต่อญาติเพื่อให้ตัวเองได้กลับมา คุณลีเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น อีกอันนึงก็จะเป็นนักศึกษาเหมือนกันครับ จบปุ๊บมาทำงานว่าเงินเดือนสูง ชื่อคุณเฉินเนี่ยครับ ในเรื่องก็หลอกให้มาทำงาน สุดท้ายก็กลายเป็นแก๊งปฏิบัติการสแกมเมอร์ ก็คือลงเครื่องที่ไทยแล้วก็ถูกนั่งรถตู้ไปอีกประเทศหนึ่งครับ แนวแนวชายแดน ทั้งสองคนเนี่ยก็จะได้มาเป็นเหมือนกับรู้จักกันโดยบังเอิญว่าเฮ้ยฉันถูกจับมาฉันพยายามหาทางหนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามช่วยเหลือคนอื่นๆ ภาพยนตร์นะครับมันจะให้เห็นฉากว่าแบบมีการทารุณกรรมยังไง ถูกซ้อมจนตายแล้วร่างหายไปไหนอวัยวะไปทำอะไรต่ออะไรพวกนี้ครับประเด็นของเรื่องครับในนั้นน่ะมันจะมี bullet กระสุนก็คือเวลาเราดูหนังคนจีนผ่านแอปครับมันจะมีตัววิ่งบนหน้าจอตอนไหนที่เราชอบเรื่องเนี้ยเราอยากใส่ความเห็นเข้าไปต้องมีตัววิ่งแล้วก็มีคอมเมนต์ในหนังครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็คือแบบว่าเฮ้ยเคยนะเพื่อนฉันเคยเจอเป็นเรื่องเล่าหมดเลยครับตอนปีสองพันยี่สิบสามอันนี้คือเรื่องเล่าที่เอามาทำเป็นหนังแต่คนจีนเริ่มกลัวเริ่มหวาดระแวงส่วนเรื่องที่คุณโสภิตเกริ่นไว้ว่าเอ้ยค่าครองชีพมาแล้วแพงนะโดนโกงราคาอันนี้คนจีนรับรู้อยู่แล้วครับทุกประเทศว่าใครก็ตามที่ไปต่างประเทศอะแล้วคุณเป็นนักท่องเที่ยวอะคุณจะโดนเรียกค่าบริการที่แพงขึ้นกว่าคนท้องถิ่นอันนี้เขาทำใจได้อยู่ครับแต่เรื่องนี้ทำให้เขาตระหนักกลัวแต่ไม่ถึงกลัวมากเหตุการณ์ที่เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก็คือช่วงต้นกุมภาครับมีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันครับไปแจ้งความร้องทุกข์ว่ามีสส ชื่อปูอัดเนี่ยครับมีการ
คุณชัยยามพวานมั่นเพียรจิตอดีตสสของก้าวไกลแล้วก็ถูกขับออกจากพรรคด้วยคดีล่วงละเมิดทางเพศและตอนหลังไปอยู่ที่ไทยก้าวหน้าในสสบัญชีรายชื่อคุณปูอัดเนี่ยโดนออกหมายจับนะในคดีนี้
ครับ ประเด็นนี้ครับมันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟเรื่องของการเมืองระหว่างจีนและก็ไต้หวันอยู่แล้วนะครับเวลาที่เขาตึงๆใส่กันเนี่ยเขาพยายามหาจุดร่วมครับว่าเราจะปลอบประโลมหรือมองเห็นว่าเราเป็นชนชาติเดียวกันได้ยังไงแล้วเคสนี้ครับคนจีนก็เลยเอาหนัง No More Bets เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไปผูกว่านี่ไงในหนังคนที่เป็นอิทธิพลทางการเมืองหรือคนที่นั่งอยู่ในสภาเพราะที่จีนเนี่ยการที่ได้ไปนั่งอยู่ในสภาคือคุณต้องมีได้รับเกียรติยศสูงสุดมากนะครับสังคมยอมรับว่าคุณเป็นคนดีคนเก่งของประเทศเขาก็เลยมองว่าคนไต้หวันไม่ควรโดนอย่างนี้เลยนะในคอมเมนต์ครับเขาก็จะไปปลอบประโลมคนไต้หวันว่าถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงรู้สึกแย่มากอะไรเงี้ยคุณโดนนักการเมืองไทยทำร้ายอย่างเงี้ยฉันก็จะไม่ไปประเทศนี้แล้วนะจะได้แบบว่ารู้สึกว่าอยู่ฝั่งเดียวกับคนไต้หวันนะครับท่านนั้นคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าประเทศนี้ไม่น่ามาแล้วก็ตราบใดที่เขายังไม่ถูกลงโทษทางกฎหมายครับคนไต้หวันยังรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมคืนมาครับเราชาวจีนเนี่ยก็จะรู้สึกร่วมทุกข์ไปกับคุณด้วยตั้งแต่นั้นมาช่วงเทศกาลที่เป็นตรุษจีนที่ปกติวันหยุดกลับบ้านกันแล้วก็มีบางครอบครัวก็จะไปเที่ยวต่างประเทศถ้าเทียบกับปีที่แล้วครับสงกรานต์มา drop หมดเลยครับ
อืม
สิ่งที่คนจีนเรียกร้องก็คือให้มีการลงโทษขั้นเด็ดขาดสูงสุด
为什么这么多中国人在泰国失踪？因为泰国人口贩卖问题早已失控。
หลังจากนั้นก็มีอีกภาพยนตร์หนึ่งครับตอนนี้เป็นตอนแบบเป็นซีรีส์นะครับ
由于特殊的地理位置，这里成了不少犯罪团伙进行人口交易的中转站，而他们的目标大多是来旅游的外国人，特别是那些长相出众的美女或者主播。
มันชื่อว่า Tourist Paradise ครับก็ว่าด้วยเรื่องของการที่มาเที่ยวเกาะอันสวยงามแห่งหนึ่งของประเทศเรานี่แหละ แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ชื่อว่าประเทศเราแค่นั้นเองแต่ว่าฉากอ่ะมันคือประเทศไทยเลยแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวหุ่นดีครับเที่ยวกับเพื่อนแก๊งสาว
有些人是直接被强行入境，也有一些是被朋友或闺蜜骗走的。而这些被拐的人结局都十分惨。
แล้วก็เหมือนถูกนักการเมืองเล็งเรียกให้บ่อยไปวางยา แล้วก็เอามาบำเรอ เสร็จแล้วก็จับล็อกกะว่าเสร็จแล้วก็เอาให้ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้ขายไว้ต่อ พอภาพยนตร์อย่างเงี้ยมันออกมาเรื่อยๆ ละครคุณธรรมของจีนครับที่เราเห็นเป็นละครสั้นครับก็เริ่มทำเรื่องแบบนี้ครับ ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องแบบว่าตัวร้ายเนี่ยครับก็คือนักการเมืองไทย หรือไม่ก็ผู้มีอำนาจและมีอิทธิพลในไทย แต่สุดท้ายก็คือจะชนะความดีด้วยว่าเอ้ยกองทัพจีน หรือว่าลูกท่านประธานาธิบดีจีนเนี่ยปลอมตัวมากำราบเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ในล่าสุดที่เป็นถ่ายทอดสดที่เขาเอาอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล มา หน่วยงานสวัสดีนีเฮาครับ โปรดิวเซอร์เหล่านี้ก็ทำคลิปลงในช่องของตัวเอง คนจีนไปคอมเมนต์เต็มหมดเลยครับอ่าคิดว่าฉันโง่หรือไง แล้วก็ไม่ไปหรอก คนจีนจะคอมเมนต์ในทิศทางนั้นเหมือนกันหมดเลยครับ แล้วก็เข้าใจว่า เค โอ แอล ที่ต้องไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนขอให้ไป ไปเพราะหน้าที่ไปเพราะต้องทำงาน แต่เข้าใจคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันไม่ไปหรอก เพราะว่าตราบใดที่ประเทศไทยยังไม่ลงโทษคนทำผิด ฉันก็ไม่กลับ
คุณตรินคะสถานการณ์นี้ถูกโยงไปสู่ประเด็นทางการเมืองด้วยโดยทางอ้อม อันนี้น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าภาพยนตร์ทั้งหลายที่เอามาทำเนี่ย มันมีต้นทางก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่เคยเกิดเคสต่างๆในเมืองไทยอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคดีค้ามนุษย์ที่เอาไทยผ่านไปเป็นเส้นทางเข้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าการที่มีแก๊งหลอกลวงมา อันนี้มันเกิดขึ้นมาอยู่จริงแม้กระทั่งข่าวลือเรื่องของการค้าอวัยวะก็มีการจับกุมผู้กระทำความผิดด้วย ตัวนี้มันส่งผลที่ทำให้เกิดการ confirm ในทัศนะคนจีนจำนวนหนึ่งไหมว่าประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นต้นเหตุของการก่อเรื่อง แต่มีความอ่อนไหวในการที่จะเหมาะที่กลุ่มแก๊งอาชญากรรมเนี่ยจะกำเริบเสืบสานหรือมาใช้เป็นพื้นที่เพื่อล่อลวงเหยื่อค่ะ
ถ้าเป็นก่อนหน้าครับ เขาจะไม่พูดเจาะจงประเทศไทยขนาดนี้ครับ เขาจะพูดทั้งเมียนมาทั้งลาว ทั้งกัมพูชา แล้วก็ไทยบ้างครับ แต่พอมันเกิดเหตุอะครับ เขาเหมือนจะเจาะจงมาที่เรามากกว่าครับ สสประเทศอื่นหรือนักการเมืองประเทศอื่นน่ะไม่เคยทำกับนักท่องเที่ยวจีนหรือไต้หวันแบบนี้มาก่อนครับ เขาเลยมองว่าตัวหลักอะครับของเรื่องที่อยู่ในสตอรี่อยู่ในเรื่องเล่าอยู่ในภาพยนตร์อยู่ในซีรีส์ของจีนครับ ตัวหลักเป็นไทยตอนนี้ครับ
อืม มันไปซ้ำเติมกับความคิดที่เคยถูกเผยแพร่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าหนักข้อขึ้นเพราะว่ามีคนมีสีคนมีเอี่ยวหรือข้าราชการของไทยเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือเป็นอาชญากรรมทั้งหลายด้วย แม้กระทั่งข่าวที่เคยมีการโฆษณาว่าถ้าอยากมาเที่ยวเมืองไทยแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่การท่าอากาศยานคืออำนวยความสะดวกมีรถนำอะไรทั้งหลายนั้นด้วย ซื้อเป็นแพ็กเกจได้ด้วย อันนี้มันมันเป็นตัวปัจจัยเสริมกันใช่ไหมคะคุณตริน
เขามองว่าเป็นเรื่องของ elite อะครับ status elite ก็คือมีเงินมากคุณสามารถซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกได้มากครับ ถ้าฝั่งของคนจีนเองเขาไม่ได้มองในเชิง negative หรือเชิงลบนะครับในเรื่องของสวิตพวกนั้น
อ๋อ
แต่ว่าเขามองแค่ว่าเจ้าหน้าที่ที่มาทำตรงนี้ครับเอาเวลาหลังเลิกงานมาทำไม่แปลกแต่อุปกรณ์หรือรถยนต์เนี่ยต้องจ่ายเงินหรือว่ารับเงินนี้เสร็จแล้วเอาเข้ารัฐบาลไหมหรือต้องคืนให้กับประเทศหรือเปล่าเนี่ยเขาเป็นแค่คำถามว่าใช่ครับว่าเอามาใช้นอกเวลาได้เหรอเอามารับรองตรงนี้คนส่วนมากครับที่มาถ้าสมมติว่าเฮ้ยคุณมาประชุมในนามของตัวแทนที่รัฐบาลไทยเรียกมาแล้วมีรถดูแลจากรัฐบาลมารับจากสนามบินเนี่ยคนจีนไม่ติดครับแต่ส่วนมากคนที่มาทำเป็นคลิปอะครับเขารู้อยู่แล้วเป็นนายหน้าจัดหาพวก
เป็นคำถาม อืม
วี ไอ พี ทัวร์ครับ
แต่มันไปเชื่อมโยงตรงประเด็นที่ว่ามันมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ในหน้าที่การงานแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อการงานจริงๆ
ครับ
อันเนี้ยที่มันเป็นข้อ
ใช่ครับ
ที่ถูก confirm ว่าอ่ะไทยทำได้ ไทยลักไก่ได้ ไทยมีใต้โต๊ะได้ ที่กลับมาคุยกันในประเด็นว่าน้ำพึ่งหยดเดียวจากกรณีของสสปูอัดเนี่ยมันเป็นผลสะเทือนและถูกโยงไปสู่ประเด็นการเมืองด้วยแต่ขณะนี้การแก้เกมของรัฐบาลของการท่องเที่ยวไทยเองเนี่ยพยายามจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาไม่ว่าจะเป็นการออกมายืนยันว่าไม่มีปัญหาแล้วปลอดภัยแล้วหรือการใช้ เค โอ แอล หรือ อินฟลูเอนเซอร์จีนในการที่จะมาพูดถึงตกลงไทยแก้ปัญหาได้ถูกจุดไหมในความเห็นของคุณตริน
ยังไม่ถูกจุดครับ เพราะว่าประเด็นนี้ครับ สิ่งที่เขาต้องการนะครับ ก็คือเขารู้ว่าคนที่มีอิทธิพลความหมายของคนจีนเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในรัฐบาล หรือคนที่นั่งอยู่ในสภาครับทำผิดแล้วยังไม่ถูกลงโทษแบบเป็นรูปธรรม เพราะที่จีนเขาลงโทษเร็วครับ ไอเนี้ยยังไม่มีคำแถลงจากหัวหน้ารัฐบาล หรือหัวหน้าพรรคหรือว่าอะไรครับว่าจะลงโทษยังไง จะแสดงออกยังไงอย่างเงี้ยไม่มี อันนี้ข้อแรกครับ การแก้ไข
อันนี้มันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะแต่ว่าตัวของการแก้ปัญหาในการที่จะมายืนยันจากทางรัฐบาลด้วยคำพูดเนี่ยมันมีน้ำหนักมากเพียงพอในความเห็นของคนจีนไหมคะ
ครับ มีครับ เพียงแต่ว่าประเด็นที่เขารอฟังอยู่ก็คือ เรื่องของการที่คุณมาข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศชาวไต้หวันนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่าชาวไต้หวันคนนี้มีสัญชาติจีน มันก็เหมือนทำคนจีนนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าคุณยังไม่ลงโทษขั้นเด็ดขาดและรุนแรงครับ ความเชื่อมั่นอ่ะมันจะมาหลังความระบายโทสะนะครับ ข้อที่สองก็คือสิ่งที่ซ้ำเติมอีกอันหนึ่งก็คือช่วงที่ท่านนายกเราอะครับใช้แอปที่เป็นเหมือนกับ เอ ไอ อะครับทำพูดเสียงภาษาจีนครับซึ่งมันเป็นแอปที่คนจีนเนี่ยโดนหลอกเขาก็เลยรู้สึกว่ามาใช้แอปเดียวกับพวกที่เป็นเหมือนพวกมิจฉาชีพเลยทำไมไม่พยายามพูดจริงๆพูดไทยก็ได้แล้ววิ่งเป็นภาษาจีนวิ่งเป็นซับอะครับไอเนี้ยคือเขารู้สึกว่าเราไม่จริงใจในวิธีการที่เราใช้เครื่องมือครับแค่นั้นเองมันอาจจะดูทันสมัยครับแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับโอกาสนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเศร้าสลดเสียใจอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะยังไม่ได้พูดมาจากใจจริงครับยังไปใช้ เอ ไอ ช่วยอยู่
นอกเหนือจากประเด็นนี้ที่เรียกว่าถ้าจะแก้ให้ถูกจุดต้องเร่งรัดการจัดการให้ชัดเจนแล้วประเด็นอื่นๆสำหรับมาตรการที่ไทยทำไปเพื่อส่งเสริมความเชื่อมั่นและดึงนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเนี่ยควรต้องทำอะไรอีกบ้างคะ
ประเด็นแรกก็คือพอเราลดโทสะลงใช่ไหมฮะลดความโกรธลงครับให้เขารู้สึกว่าโอเคครับพอเขาโอเคเสร็จปุ๊บคราวนี้เราค่อยมีพวกโปรโมชั่นหรือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการเชื้อเชิญอาจจะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นหรืออาจจะมีกิจกรรมร่วมอะครับที่สองชาติทำร่วมกันปีนี้จริงๆอะเป็นปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมด้วยนะครับซึ่งเงียบมากเลยครับเหมือนไม่ได้มีข่าวเลยว่าออกแต่ที่จีนบางกลุ่มก็เขาก็คุยกันว่าเนี่ยไทยมีซีเกมอยากมาดูแต่บางกลุ่มก็บอกว่าอันตรายนะอย่ามาประเทศเนี้ยไม่ปลอดภัยเพราะว่าสสมีอำนาจมากเรื่องพวกนี้ครับไม่มีใครออกไปมอนิเตอร์หรือว่าเก็บมาแล้วก็มาบอกให้หน่วยงานของประเทศนะครับที่ต้องดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ
และอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นปัจจัยบวกแต่ว่ายังไม่ได้ถูกทำอะไรมากพอก็คือเป็นปีที่เฉลิมฉลองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในเชิงทางการทูตครบรอบห้าสิบปีด้วยสำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ
แก้ไข
มันยังมีแต้มต่ออยู่แต่ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ หลายบริษัทลงทุนในไทยเขาก็มีรถแห่ครับเต็มไปหมดเลยครับ แต่สุดท้ายก็คือเราอยากได้นักท่องเที่ยวที่มาเป็นผู้จับจ่ายใช้สอยหลักครับ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยติดเรื่องเดียวคือยังโมโหยังโกรธ แล้วก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยอยู่ แยกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่รู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะเคยมาหรือยังไม่เคยมา แต่กลุ่มที่โกรธนี่ก็คือเคยมาแล้ว แล้วรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินของรัฐบาลไทยกับคนที่ทำผิด อันนี้คือโกรธมากกว่า
อืม
แล้วคนกลุ่มนี้ก็คือเหมือนคนที่ใช้บริการเรามาแล้วครับ เคยมาเที่ยวเราแล้ว เวลาเขาไปพูดหรือ influence คนรอบๆต่อ หรือไปโน้มน้าวคนอื่นต่อ มันดูมีน้ำหนักมากกว่าครับ
ตอนนี้ลักษณะของการท่องเที่ยวมันเปลี่ยน คือการพึ่งพากรุ๊ปทัวร์เนี่ยลดลงสำหรับคนรุ่นหนุ่มสาวหรือคนที่ทันสมัยแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันหรือธุรกรรมทางออนไลน์ได้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าลักษณะของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาก็มีทั้งแบบเป็นคู่รัก มีทั้งกลุ่มแก๊งเพื่อนเที่ยว แล้วก็เป็นคนที่พาครอบครัวมาด้วย เรื่องของความไม่มั่นใจในความปลอดภัยของการเดินทางมาเมืองไทย
ครับ
มันส่งผลเพิ่มมากขึ้นในกลุ่มของเพื่อนสาว หรือกลุ่มของผู้หญิงที่อยากจะมาเที่ยวกันมากน้อยขนาดไหนคะ
มากครับ มันจะมีจุดที่เขาไปถ่ายรูปเช็คอินนะครับ อย่างวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยเขาจะไปหาซื้อชุดนักเรียนกันใช่ไหมสมัยก่อน
ค่ะ
ก็มันจะมีไม่กี่ตลาด คนจีนที่มาเป็นแก๊งผู้หญิงครับ หกคน เจ็ดคนพวกเนี้ย top spender ก็คือประมาณ สาม วันอยู่ที่ หกหมื่น บาท ค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้าไปถามร้านตอนนี้เสื้อผ้าพวกนี้ขายได้ลดลง ลดเกินครึ่งครับ หายไปมากกว่าครึ่งแล้วตอนนี้ ซึ่งกลายเป็นว่าแก๊งกลุ่มนี้หายไป แต่กลุ่มที่ยังมาอยู่ก็คือจีนเนี่ย ข้อหนึ่งที่เราต้องรู้คือ ปกติเขาจะมาเขาจะวางแผนเที่ยวล่วงหน้าครึ่งปีหรือหนึ่งปี เขาซื้อทัวร์ล่วงหน้า คนไหนที่ยังมาอยู่แปลว่าไม่ยอมทิ้งตั๋วครับ เพราะถ้าทิ้งตั๋วบางคนได้เงินคืนไม่ครบ เพราะเขาถือว่าคุณต้องโดนหักค่าที่พักที่คุณจองมาแล้วค่าอาหาร ค่าเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าค่าบริการไกด์บางทีเราจองมาเงี้ย ห้าพัน บาท หรือ หมื่นห้าพัน บาท เราได้คืนจริงๆแค่ สองสามพัน ครับ คนก็เลยรู้สึกว่าอ่ะยอมมาก่อนรอบหน้าไม่มา กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เติมเป็นน้ำเลี้ยงอยู่นะตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กลุ่มที่จองทัวร์ล่วงหน้ามาครับ ก่อนเกิดเหตุการณ์นะครับ หนักหนากว่านี้ เคสนี้ไม่ใช่มีที่จีนนะครับ เคสที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปครับ ที่โดนข่มขืนเสียชีวิตที่เกาะเต่าเมื่อหลายปีก่อน ปีถัดมาครับ นักท่องเที่ยวจากประเทศนั้นก็ drop ไม่ใช่ว่าเขายังมาต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่ว่า significant หรือว่าตัวเลขของประเทศนั้นที่มาไทยยังไม่ใช่ top three เหมือนประเทศจีนที่มาไทย ถ้าเป็นแบบประเทศใหญ่ที่มาไทยแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้ามันหาย traffic มันหาย รายได้กดเยอะครับ
ซึ่งต้องไม่ลืมว่าในสังคมจีนตอนนี้สิ่งที่กระพือแล้วก็โหมเร็วที่สุดก็คือความเคลื่อนไหวหรือความเห็นที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียจีน ชาวเนติเซนจีนเนี่ยรับข่าวสารอย่างมากมายในแต่ละวัน และมันมีอิทธิพลต่อทางความคิดมากทีเดียว ประเด็นหนึ่งที่คุณตรินเคยบอกก่อนหน้านี้ก็คือว่าปัญหาคือรัฐบาลไทยอาจจะยังไม่มีความสามารถหรือรับมือกับเรื่องการนำเสนอข้อมูลผ่านสื่อจีนเนี่ยได้ไม่ดีเพียงพอก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการชวนให้คนมาเที่ยวเมืองไทยด้วย มันเป็นยังไงคะ
ก็คือต้องมีคนที่ไปจับตามองสื่อพวกนี้ก่อนครับ เวลามันเกิดประเด็นนะครับ ที่เขาพูดถึงประเทศไทยปกติ ถ้าเราเล่นกันในศัพท์ marketing เขาจะเรียกว่า social listening ใช่ไหมครับ ไปดูว่าคนพูดถึงแบรนด์เรายังไง
ใช่ กระแสเป็นยังไงอ่า
ใช่ครับ แต่ว่าเราฟังแต่ในประเทศ แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
อืม
หลังหนึ่งในหมู่บ้านที่ชื่อว่าโลกใบนี้ครับ เราควรจะฟังเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าจีน ฟังเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าสหรัฐ แล้วมองว่าคนในประเทศสองบ้านนั้นนะเขาพูดถึงเราว่ายังไง แล้วเราค่อยเอาสิ่งนั้นนะมาดูว่าอะไรที่เราทำให้ดีขึ้นได้ อะไรที่เราแก้ไขให้ได้บ้าง ตอนนี้ถ้าดูภาพกลับมานะครับ มองในมุมผมหรือมองในมุมผมผู้ฟังครับ ถามกลับมาครับ เรามีหน่วยงานไหนบ้างไหมที่เข้าไปฟัง social listening ของประเทศเพื่อนบ้านว่าเขาพูดกับเรายังไง ด้านบวกด้านลบแค่ไหน แล้วใครเอาสิ่งนั้นนะครับ มาบอกแล้วก็ถอดมาเป็นแผนยุทธศาสตร์ว่าต้องแก้ยังไง step ที่หนึ่ง สอง สาม หน้าที่นี้คือของใคร ประเทศไทยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ พอไม่ใช่หน้าที่ไม่รับผิดชอบ ไม่ใช่หน้าที่ฉัน ฉันก็ปัด ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นแหล่งกำเนิดเขาเรียกว่ารายได้เข้าประเทศนะครับ จะบอกว่าเป็นของกระทรวงไหนกระทรวงหนึ่งตอนนี้ไม่มีหรอกครับ แต่ถ้าหน่วยงานที่เรียกว่ามันกระทบการท่องเที่ยวอ่ะ การที่ดูแลการส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็ต้องปรับแก้อำนาจหน้าที่บทบาทและกฎหมายใหม่ ให้สามารถเข้าไปสืบดูว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่มา เขาไม่ชอบเราเพราะอะไร เขาโกรธเราเพราะอะไร แล้วเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นแล้วคุยกัน ควรเป็นวาระครับ
อืม
วาระหลักด้วยซ้ำครับ
ประเทศไทยมีทีมไทยแลนด์นะคะ ความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจ เรื่องของการค้าการลงทุน การเชิญชวนผู้คนออกมา แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย แต่มันยังไม่พอ คุณตินคิดว่าต้องทำยังไง
ทุกวันนี้ทีม Thailand ที่มีครับ เขาจะเป็นทีมที่ดูเรื่องของการเอา Product หรือสินค้าไทยครับ ไปลงความร่วมมือว่าจะไปพัฒนายังไง หรือเอาสินค้าไทยไปกระจายกับในประเทศจีน แล้วก็ร่วมมือกับคนจีนเพื่อขยายไปประเทศอื่นยังไง แต่ในมุมของเรื่องของความอ่อนไหวต่อพฤติกรรมแบบนี้ครับ เข้าใจว่าทีม Thailand เขายังยังไม่มีคนดูโดยเฉพาะเจาะจงนะครับ แล้วมองว่าประเทศไทยครับกระทรวงการต่างประเทศควรจะมีหน่วยงานหรือหารือเรื่องนี้ในเชิงการทูตครับ ขอความร่วมมือครับ ไปยังหน่วยงานของรัฐบาลจีนก่อนว่าคุณช่วยควบคุมสื่อพวกนี้ก่อนได้ไหม ระหว่างนี้เรามาทำแผนด้วยกันว่าทำยังไงให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ ส่งเสริมได้เหมือนเดิม เพราะว่าเขาจะมีคณะกรรมการสื่อสิ่งพิมพ์ที่มันตัวย่อว่า เอ็น พี พี เอ ครับ อีกอันนึงก็จะมีสำนักงานกรรมการบริหารกิจการวิทยุโทรทัศน์ที่เรียกว่า เอ็น อาร์ ที ยู สองหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่สามารถกำกับดูแลสื่อในทั้งออนไลน์ แล้วก็สื่อออฟไลน์ที่พูดถึงประเทศไทยในแง่ลบ พูดถึงไทยในแง่ที่ว่านักการเมืองมีอิทธิพล หรือว่ามีการค้ามนุษย์ การหลอกไปทำงานแบบกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ครับ ตรงนี้ครับถ้ามันลด feed ของสื่อพวกนี้ออกได้ก่อนนะครับ โทสะมันจะลดลงครับ
ในด้านหนึ่งภาคธุรกิจของจีนที่เข้าไปผลิตสื่อเข้าไปสร้างภาพยนตร์อื่นใด เป้าหมายของเขาก็คือมันอยู่ในกระแสมันเป็นเรื่องจริงมันมีข้อมูลเขาก็สามารถจะทำประโยชน์และทำยอดในทางการค้าหรือยอดการรับชมและทางรายได้ได้ก็ไม่ได้เป็นความผิดของเขาถูกไหมฮะ
ถูกครับ ถูกครับ แต่ว่าเราอาจจะให้เขาแบบว่าเลี่ยงในการใช้ฉากอะไรหรือว่าพื้นที่ครับที่มันชัดเจนว่าเนี่ยประเทศไทยแน่นอน เพราะว่าบางฉากบางซีรีส์บางตอนเนี่ยล่าสุดที่สนามหลวงมันก็จะมีตัวตุ๊กตาตั้งอยู่ ซึ่งดูก็รู้ครับว่าประเทศไหน
อืม อืม
ถึงต่อให้บอกว่าไอ้ยทรงวัดเนี่ยประเทศไหนก็มีแต่การที่มีตุ๊กตาตัวเนี้ยมันอยู่ตรงสนามหลวงอะแล้วไปอยู่ในซีรีส์ในฉากอะมันคือชัดเจนครับว่าพูดถึงประเทศไทยอยู่นะตอนนี้ครับ
อืมซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับการทำคลิปสั้นหรืออื่นใดที่ไม่ได้เป็นการทำภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่เนี่ยเข้ามาก็ถ่ายเป็นคลิปได้โดยไม่ต้องขออนุมัติให้เป็นเรื่องเป็นราวนี่มันเป็นจุดอ่อนอีกอันหนึ่งด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าหน่วยงานจีนเขาควบคุมได้ครับ เพราะว่าเวลาเขาสั่งว่าเรื่องนี้ห้ามเผยแพร่ครับ ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ เขาจะมี เอ ไอ ครับ เหมือนสมมุติถ้าเราเล่น TikTok ตอนนี้ครับ แล้วเราพูดคำคำหนึ่งที่เป็นคำต้องห้ามอะครับ เห็นเขาขายไลฟ์สดนู่นนี่นั่นอยู่ แล้วเราไปไปแกล้งเขาด้วยการพูดชื่อสินค้าแบรนด์เนมว่า สมมตินะครับ เห็นคนนี้ไลฟ์สดขายส้มโออยู่ เราพิมพ์เข้าไปว่าร้านนี้มีขายชาแนลก๊อปไหมหรือวิตตองก๊อปหรือเปล่า แป๊บเดียวครับไลฟ์ถูกตัดแล้ว เหมือนไปแกล้งแม่ค้าเขาอะครับ เพราะว่า keyword พวกนี้มันถูกดักไว้ทั้งทั้งข้อความทั้งเสียง
อืม
ซึ่งหน่วยงานของรัฐบาลจีนเขาเคยสั่งให้แพลตฟอร์มพวกนี้ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าระดับ
อืม
government เราคุยกันได้ครับเขาก็ขอความร่วมมือว่าช่วยเบาๆเนื้อหาพวกนี้หน่อยพอมันไม่ขึ้น feed นะครับ อารมณ์ที่มันเหมือนกับใครไปเติมเชื้อไฟแล้วแบบเราโกรธใครอยู่แล้วมีคนมาเติมเชื้อไฟทุกวันครับ ยังไงมันก็ไม่เย็นลงอะครับ
แต่ว่าถ้าไปขอความร่วมมือในขณะที่หลังบ้านเรายังไม่ได้กวาดบ้านเองไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยโอกาสจะได้รับความร่วมมือจากทางฝ่ายหน่วยงานรัฐของจีนก็ไม่ได้แปลว่าจะง่ายนะคุณตริน
ใช่ครับ ถ้ายังมีปัญหาณปัจจุบัน ต่อให้เป็นวันพรุ่งนี้วันใหม่ครับ แล้วคุณไม่แก้ไขเลยไม่กวาดบ้านเหมือนที่คุณโสภิตพูดครับ ยังไงก็แล้วแต่ครับ เรื่องนี้คนจีนก็ยังถือเป็นวาระหลัก
อืม
ที่รอว่ารัฐบาลไทยจะเอาเรื่องนี้มาคุยบนโต๊ะเมื่อไหร่ ตอนนี้ทุกครั้งที่เราเจอกัน เรื่องประเด็นสส กับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันเนี่ยไม่เคยถูกเอามาคุยเลย
ณสถานการณ์ขณะนี้ถือว่าภาพลักษณ์ของไทยในสายตาจีนเนี่ยมันเข้าใกล้วิกฤตขนาดไหนและมันควรต้องเร่งรัดจัดการด่วนขนาดไหน
ครับ ยอดการจองทัวร์ครับที่มาครับมันไม่ได้ลดลงครับมันนิ่งเลยครับตั้งแต่พอเป็นข่าวอะครับช่วงกุมภามาคือยอดที่จะจองเพื่อแบบว่าอีกหกเดือนอีกสิบสองเดือนข้างหน้าจากจะมาไทยครับมันลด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 จนมันเริ่มนิ่งแล้วครับตอนนี้ครับแล้วปกติถ้าจองปุ๊บช่วง traffic ของไทยช่วงดีๆช่วงอากาศเขาเรียกว่าที่คนไทยทำยอดได้ครับแต่เป็นช่วงหน้าร้อนของจีนนะครับกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่จีนร้อนมากๆครับซึ่งเมื่อก่อนเขาจะมาประเทศไทยแต่ตอนนี้ที่ผมเห็นในคลิปคนจีนแนะนำการท่องเที่ยวนะครับก็คือให้ไปเที่ยวที่เวียดนามแล้วก็มาเลเซียค่าโดยสารแพงกว่านิดนึงแล้วก็บางส่วนที่มีฐานะหน่อยก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วจีนไม่เคยคิดอยากจะไปญี่ปุ่นเท่าไหร่เลยตอนนี้วัยรุ่นจีนที่เป็นคู่สาวๆที่เมื่อก่อนเคยใส่ชุดนักเรียนมาถ่ายรูปแล้วบอกว่าปีหน้าจะกลับมาใหม่ผมตามคอนเทนต์หลายคนนะครับคนที่ดังๆชื่อลิกะในเต่ายิงผู้ติดตามสี่สิบกว่าล้านนะล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปใส่ชุดกิโมโนแล้วไปถ่ายโอซาก้าครับที่เป็นคนวิ่งครับเขาไม่มาแล้วทั้งที่เขาเคยมีคิดว่าจะมา มันอยู่ที่ว่าเราจะทำบันไดให้ traffic หรือการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวสัญชาติจีนนะครับกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงเนี่ยอันนี้ต้องรอรัฐบาล เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศจีนครับที่ไม่มั่นใจไทยคำว่าสัญชาติจีนนี่คือรวมฮ่องกงไต้หวัน
ไต้หวัน
มาเก๊าพวกนี้ไปด้วยครับแล้วพวกนี้ก็คือมาเที่ยวแบบพรีเมียมครับไม่ใช่มาเที่ยวแบบเขาเรียกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างเดียวครับ
ฟังแล้วรู้สึกว่าอกหนักอึ้งเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังจากที่คุณตรินได้ให้ข้อมูลภาพลึกว่ามันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมันน่าเป็นห่วงยังไงคุณตรินบอกว่าเป็นกราฟหยุดนิ่งแต่ดิฉันคิดว่ามันดิ่งลงมากๆแล้วมันกำลังจะเรียกว่าวิกฤตได้แล้วถ้าไม่รีบจัดการแล้วก็แก้ไขมาเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังนะเทียบเวลาแล้วนี่เป็นเวลาทองสำหรับคนจีนที่เขากำลังวางแผนการท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ค่ะคุณตรินวุ่นกลิ่นหอมนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยดิฉันโสภิต หวังวิวัฒนาวันนี้เราสองคนลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast View the world via the voice.